สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า อะไรจะเกิดกับคุณแบบสายฟ้าแลบใน สิบห้า วันนี้นะคะอือฮึ อะไรจะเกิดกับคุณแบบสายฟ้าแลบ ใน สิบห้า วันนี้ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ใครมาเจอเจอคลิป Random นี้ก็รับพลังงานหน้าไพ่กันไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าใน สิบห้า วันเนี้ย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณแบบสายฟ้าแลบ ดูซิมีอะไรบ้าง Queen of Cups Queen of Pentacles นะ ห้าไม้เท้า หก ไม้เท้า อ่า The Justice อือฮึ ใครสักคนหนึ่งที่เคยแบบว่า ตบตีแย่งชิงกันนะคะ <laughs> ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องของ เงินทองก็ดีนะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่จะเกิดกับคุณแบบสายฟ้าแลบใน สิบห้า วันเนี้ย คุณจะ หลุดพ้นจากการตบตีแย่งชิงกันละ <laughs> คุณจะหลุดพ้นจากการเขาเรียกว่าชิงรักหักสวาทนะคะ หรือว่าการมีปัญหากับคนหลายๆคนเนี่ย คุณจะจบสิ้นตรงนั้นนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม หนึ่งเลยรับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์นะคะ ได้รับความชัดเจนในความสัมพันธ์ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านั้นมันเหงาหงอย ก่อนหน้านั้นมันมีแต่อีนุงตุงนาง หรือว่าใครสักคนหนึ่งกำลังมีปัญหาคดีความในเรื่องของความรักกำลังแบ่งอะไรกันมรดกอะไรกันก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมตรงนี้นะคะ แน่นอนที่สุด การเงินการทองจะได้รับความยุติธรรมจาก จากใครที่วิ่งเต้นคดีความอยู่นะ ก็จะ จะ จะประสบผลสำเร็จตรงนี้นะคะ อ่า ใครที่มีลูกน้องบริวารที่ ที่ ที่ทะเลาะกันตลอดเวลาเนี่ย ทะเลาะกันตลอดเวลา ในที่สุดแล้วคุณจะสามารถจัดการปัญหาตรงนี้ได้นะคะ จัดการปัญหาตรงนี้ได้ ก็เท่ากับว่าคุณน่าจะเคลียร์ปัญหาบริวารของคุณที่มีปัญหาได้ เคลียร์โครงการงานของคุณที่มันมีปัญหาเนี่ยให้มันจบสิ้นลงได้นะคะ อือหือ ใครที่กำลังรอคอยข่าวสาร ข่าวสารอยากจะบรรจุราชการ อยากจะทำงานต่างถิ่นต่างแดนที่แบบว่าตำแหน่งงานมันสูงขึ้นเป็นระดับผู้บริหารระดับสูงเนี่ย ใน สิบห้า วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีตรงนั้นนะคะ ข่าวดีการบรรจุราชการ ข่าวดีการได้ออกเดินทางไปนอกประเทศ ข่าวดีจากการ สมัครงานหรือว่ารอคอยสัมภาษณ์งานแล้วรอคอยข่าวอยู่นะคะ คุณก็จะมีข่าวดีการงานมาแบบสายฟ้าแลบเลยนะคะใน สิบห้า วันนี้ ใครที่มีพันธนาการในชีวิต ใครที่ถูกผูกมัด ใครที่เคยถูกดูถูกเหยียดหยาม หรือว่าใครที่สุขภาพไม่ดีแน่นอนที่สุดว่าคุณจะได้ฟื้นฟู ฟื้นฟูชีวิตสุขภาพของคุณใหม่ ให้สุขภาพกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แล้วคือมันจะค่อยๆฟื้นขึ้นมาค่ะ แล้วใครก็ตามที่แบบว่าไม่มีอิสระ ใครที่ถูกดูถูกดูแคลนก่อนหน้านั้น ผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์นะคะ จะเป็นที่ประจักษ์ เหมือนกับว่ามันมาถึง ก่อนหน้านั้นช่วงที่คุณทำงานนะมันอาจจะมีคนดูถูกเหยียดหยามคุณ คนว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีคุณอะไรก็แล้ว แต่แต่ในที่สุดแล้วอ่ะจากระยะเวลาที่คุณทำงานมาน่ะ คุณจะ อ่าผลงานน่ะมันจะกระชอนออกมานะให้คนเห็นเห็นในงานของคุณเนื้องานของคุณว่าสิ่งที่คุณทำออกมามันมันประสบความสำเร็จนะทำงานให้ เกิดผลรุ่งเรืองให้กับองค์กรอย่างดี จนกระทั่งมีคนยอมรับและนับถือคุณนะคะ ได้เลยนะ The Empress ใครที่รอคอยเงินทองบ้าง ใครที่เหงาหงอยในเรื่องของเงินทองมาตลอดเนี่ย แน่นอนที่สุดคุณ คุณจะได้พบคู่รัก คู่ต่างชาติของคุณเนี่ย ต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยก็ดี เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ก่อนหน้านั้นอาจจะมีชิงรักหักสวาทอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ดี แต่เขาบอกว่าเขาจะ เขาจะมาหาคุณนะคะ มาด้วยความรักใคร่และเสน่หา รักใคร่และเสน่หา เขาจะมาดูแลคุณดุจดังราชินี ดุจดังราชินีเลยนะ ทำให้คุณปลดล็อกพันธนาการเรื่องของการเงินด้วยอ่ะ อือฮึเขาจะพุ่งหน้ามาเลย จะพุ่งหน้ามาหาคุณเลยนะคะ เออไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ความรักใครที่เหงาหงอยคอยรักอยู่เอ่ย เขาจะมาหาคุณ ใครที่เคยทะเลาะก่อนหน้านั้นนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ กลับมาพร้อมกับ พร้อมกับการเงิน การเงินและทรัพย์สมบัติที่มั่นคงที่จะเอามาให้คุณนะคะ ที่จะเอามาให้คุณมาแบบรวดหน้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะ อือฮึ ต่อซิ โอ้ ใครที่ ใครที่ อ่า ปรารถนา ปรารถนาอยากจะ เข้าเล่นทางการเมือง อืม เป็นรัฐมนตรีก็ดี สสก็ดีเนี่ย คุณจะสมหวังนะ คุณจะสมหวังในเรื่องของการเมืองนะคะ การเมืองบางคนทำงานการเมืองการปกครองสอบเป็นปลัดสอบเป็นอะไรก็แล้วแต่น่ะ คุณจะประสบความสำเร็จหรือบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทำงานวิจัยทำอะไรเนี่ย ได้ผลตอบรับที่ดีนะคะ งานวิจัยหรืองานอะไรที่คุณทำมาเป็นที่ เป็นที่ยอมรับ ของสังคมอ่ะ พูดง่ายๆว่ามีชื่อเสียงไประดับโกอินเตอร์ได้นะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณสามารถเลื่อนขั้นไปสู่ระดับ รองศาสตราจารย์หรือศาสตราจารย์ก็ได้นะคะหรือใครที่หวังจะเป็นอธิการบดีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใครที่หวังจะเป็นนายพลในอะไรเนี่ยคุณก็ขยับตำแหน่งได้เลยนะ ใครที่หวังจะทำงานกับองค์กรต่างชาติองค์กรต่างชาติที่เป็น เอ่อองค์กรระดับใหญ่ๆเออประสบความสำเร็จนะแบบว่ารอคอยรอคอยงานตรงนี้มานานละไม่เห็นข่าวสารเขาติดต่อมาสักทีในสิบห้าวันนี้เขาจะติดต่อมาแบบสายฟ้าแลบเลยแล้วคุณอาจจะได้เดินทางแบบสายฟ้าแลบด้วยนะคะจะบอกให้อืม อ่าต่อซีเรื่องอะไรเอ่ย ความรักก่อนหน้านั้นใครที่อึมครึม <laughs> ใครที่ทุกข์ระทมในความรักไม่ต้องห่วงนะคะสิบห้าวันนี้เอ่อ หนุ่มและสาวจะ สุขสมหวังในความรักไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือจะเป็นพ่อม่ายแม่ร้างก็ดีนะคู่ของคุณเป็นคนขี้หึงขี้หวงแต่มีอำนาจมียศศักดิ์เป็นผู้บริหารระดับสูงบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์บางคนอาจจะเป็น หน่วยงานราชการระดับสูงหรือบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกสายทหาร พวกมีสีหรือบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับระดับราชวงศ์เลยก็ได้นะคะราชวงศ์เลยก็ได้นะคือยิ่งใหญ่อะยิ่งใหญ่เลยแหละ คนคนนี้แหละค่ะจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะคุณก็จะไม่ต้องเปล่าเปลี่ยวหัวใจอีกต่อไปนะเดี๋ยวดูซิมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมโอ้ ค่อนข้างจะดีนะในสิบห้าวันเนี้ย หลายๆคนแบบว่าโอ้ยสมัครงานไว้ตั้งนานแล้วเขาไม่เรียกสักทีมันอะไรยังไงเนี่ยสิบห้าวันนี้เตรียมตัวเลยค่ะ มีแบบสายฟ้าแลบมาเลยนะคะความรักก็เหมือนกันใครที่ก่อนหน้านั้นไม่คิดว่ามันจะกลับมาคืนดีไม่คิดว่าเขาจะมาขอหรือว่าไม่คิดว่าเขาจะเดินทางมาหาหรอก เออในสิบห้าวันนี้เดินทางมาแบบสายฟ้าแลบมาแบบจู่โจมเลยนะอืม มาพร้อมกับการเงินที่มั่นคงด้วย ใครจะเตรียมไปต่างถิ่นต่างแดนเตรียมตัวเลยค่ะสิบห้าวันนี้ได้ตอบรับข่าวดีใครพร้อมจะบรรจุราชการใครจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะสุขสมหวังเลยนะ เก้าถ้วยดูซิมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม เก้าถ้วยเก้าไม้ King of Cup เอ่อ แปดเหรียญนะคะเรื่องของการเงินการทองใครที่ก่อนหน้านั้นนะโดน โดนคนแบบว่าเขาเรียกว่าไงดี โดนคนหักหลังอะโดนคนที่ไม่จริงใจอะค่ะทำธุรกิจกับคนแล้วรู้สึกว่า มันถูก ถูกแว้งกัดก็ดีถูกเอารัดเอาเปรียบก็ดีหรือทำธุรกิจในโลกของออนไลน์แล้ว ไม่รู้ว่ามันจะไปได้ดีไหมเพราะมันมีแต่ปัญหาเต็มไปหมดในลูกน้องก็ตีกันอีนุงตุงนางเขาบอกว่าในสิบห้าวันนี้คุณไม่ต้องห่วงนะ ธุรกิจที่คุณเริ่มทำหรือธุรกิจที่คุณจับนะมันจะสร้างเงินสร้างเม็ดเงินมาให้คุณแบบไม่คาดคิด ไอ้ลูกน้องที่มันทะเลาะกันอีนุงตุงนางอะที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเคลียร์ปัญหากันได้นะคะ เก้าดาบโอ้สิบดาบใครสักคนหนึ่งที่ภาระเยอะเหลือเกิน ภาระเรื่องการงานก็ดีภาระเรื่องครอบครัวก็ดีทำให้เกิดความเครียดต่างๆนานาเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเขาบอกว่าคุณไม่ต้องห่วงนะคะคุณจะได้ปลดปล่อยภาระตรงนี้คุณจะมีชีวิตที่เป็นอิสระ แบบสายฟ้าแลบเลยแบบไม่คาดคิดอ่ะ เหมือนกับว่าอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ เอ่อนะทำให้คุณแบบปลดเปลื้องจากจากจากภารกิจตรงนี้หรืออยู่ดีๆลูกน้องบริวารหรือคนในครอบครัวอยู่ดีๆก็หันมาเข้าอกเข้าใจคุณนะทำให้คุณมีอิสระ คนไม่คุณมีอิสระอ่า ไม่ต้องทุกข์ใจไม่ต้องอึดอัดใจแบบที่ผ่านมานะคะ อืมใครสักคนใฝ่ฝันว่าอยาก อยากจะโบยบินอยากจะออกเดินทางไปค้นหาชีวิตของตัวเองแน่นอนค่ะคุณจะได้ไปนะคะคุณจะได้ไป ใครที่เป็นนักศิลปิน ศิลปินดารานักร้องนักแสดงที่ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะ มีเหตุพลิกล็อกในชีวิตว่ามันใกล้จะสำเร็จสมหวังแล้วแต่สุดท้ายมันเกิดพลิกล็อกเกิดจากคนไว้ใจคนไว้ใจของคุณน่ะ โกงคุณก็ดีหักหลังคุณก็ดีหรืออะไรก็ดีทำให้ตรงนั้นน่ะมันเกิดพลิกล็อกไม่ไม่สำเร็จเขาบอกว่าตัวคุณน่ะไม่ต้องห่วงนะคะ อ่าคุณจะได้ เจอหุ้นส่วนใหม่ เจองานงานใหม่อะค่ะงานใหม่งานใหม่ในอาจจะเป็นสายการบันเทิงใหม่ๆนะคะซึ่งมันจะตอบรับความสามารถของคุณมันจะนำพาคุณไปสู่ความมีชื่อเสียงอะความมีชื่อเสียงอะได้เลยนะคะถ้าคนเป็นพวก สายการบันเทิงนะสายการบันเทิงนะคะคนที่ทำโลกธุรกิจออนไลน์ไม่ต้องห่วงนะคุณจะประสบความสำเร็จ แบบไม่คาดคิดไม่ว่าคุณจะจับธุรกิจอะไรซึ่งดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เนาะ ดูแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเออมันจะติดขัดไปหมดอะแต่ในสิบห้าวันเนี้ย จากที่คุณทำมาในสิบห้าวันเนี้ยมันจะมีการตอบโจทย์คุณธุรกิจของคุณมันจะพุ่งไปข้างหน้าและพุ่งไปเรื่อยๆด้วยนะอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ และความรักใครที่เจอรักสามเศร้าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงนะคะคุณจะได้เจอเจอรักที่ ที่แท้จริงที่แท้จริงนะคะเจอเจอรักที่แท้จริงอ่าเป็นรักที่อยู่แดนไกลกันเขาจะติดต่อมาหาคุณแบบปุบปับและเดินทางมาหาคุณแบบปุบปับชีวิตคุณน่ะจากที่มันล้มเหลวจากที่มันมีแต่ปัญหาจากที่มันแต่มีแต่เรื่องวุ่นวายนะมันจะ มันจะมาสู่คำว่า the world อะความสุขสมบูรณ์แบบไม่คาดคิด ได้เลย ใครที่ อยากจะได้บุตรพยายามพยายาม ในการที่จะมีบุตรมาหลายปีแล้วก็ยังไม่สุขสมหวังแม้ว่าจะไปทำกิ๊บ เสียเงินเสียทองเจ็บป่วยเจ็บร่างกายมาตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ยก็ยังไม่สุขสมหวังสักทีในสิบห้าวันนี้คุณเตรียมรับข่าวดีแบบสายฟ้าแลบได้เลยนะคะ คุณอาจจะได้บุตร เอ่อบางคนอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวรอบโลกอะเบื่อเบื่อกับชีวิตอยากมีอิสระไปท่องเที่ยว ได้ไปนะคะได้ไปสุขสมหวังนะคะไม่ต้องห่วงเลยใครที่อยากทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะในสิบห้าวันนี้วีซ่าก็จะผ่านนะคะมีคนช่วยมีคนช่วยทำให้คุณสามารถที่จะผ่านได้และก็สามารถที่จะเดินทางไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนได้นะอ่ะ เดี๋ยวดูไพ่อีกสามรับหนึ่งซิว่ามีอะไรจะ บอกคุณบ้างอืม สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบสายฟ้าแลบในสิบห้าวันนี้นะคะ ใครที่คิดว่าอุ้ยคู่ครองฉันคงไม่มาหรอกมั้งเขาคงไม่ติดต่อมาหรอกอ่าสิบห้าวันนี้เขาจะติดต่อมาแบบสายฟ้าแลบน่าจะบอกให้ ใครที่บอกว่าสมัครงานไว้เขาคงไม่เรียกสัมภาษณ์แล้วมั้งอุ้ยมีค่ะเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาแบบปุบปับแบบสายฟ้าแลบเลย อืม ใครที่จะสอบบรรจุแล้วไม่คิดว่ามันจะได้เนี่ยจะได้นะคะสุดท้ายแล้วจะได้สุขสมหวังอ่าแบบสายฟ้าแลบอีกเช่นเดียวกัน มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมหกเหรียญหกเหรียญ อู้ยสี่ไม้เท้าเห็นไหม อะไรที่คุณทำไว้นะคะจะมีคนช่วยเหลือมีคนอุปการะคุณนะคะให้คุณไปสู่ความสำเร็จสมหวังได้แบบ มึนๆงงๆก็ได้นะ <laughs> แบบสายฟ้าแลบนั่นแหละค่ะ เออแล้วคุณจะได้แต่งงานเห็นไหมได้แต่งงานมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ธุรกิจการเงินของคุณเนี่ย มันประสบความสำเร็จแบบที่คุณงงอะว่ามันสำเร็จได้ยังไงอะอืมแต่นั่นล้วนแล้วแต่เป็นความภาคเพียรของคุณแต่มันมาเห็นผลในอ่าสิบห้าวันต่อจากนี้ไงอืม เห็นไหมอุ้ยมีแต่เงินเข้าเงินเข้าเงินเข้าเลยสิบห้าวันต่อจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณแบบสายฟ้าแลบการเงินสิคะเข้ามาแบบหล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 บเลย นะไปเตรียมกระเป๋าใบโตๆเอามาเก็บเงินกันดีกว่าเนาะรู้สึกว่าเงินเข้ามาดีดีนะคะอืมใครใครห้าถ้วยเศร้าใจเรื่องอะไรเอ่ย เออเห็นไหมโอ้ยโชคลาภ แม่หมอชอบนะ The Wheel of Fortune นะมันมันหมายถึงว่าโชคลาภมาเคาะประตูที่หน้าบ้านคุณแล้วอะ ยังไงยังไงเนี่ยมันก็จะเกิดแบบสายฟ้าแลบด้วยนะเพราะเมื่อกี้มันมี The Tower เนาะ The Tower กับ Wheel of Fortune แน่นอนที่สุดว่าโชคลาภ ในทุกด้านของคุณไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยใครจะซื้อขายอสังหาริมทรัพย์คุณจะได้โชคลาภบ้านมา แบบสายฟ้าแลบ ใครติดคดีความในเรื่องเกี่ยวกับบ้านบ้านแล้วแก้ไม่ออกในสิบห้าวันนี้คุณจะมีทางหลุดออกได้แบบสายฟ้าแลบอีกแบบไม่รู้ว่ามัน มันมันได้มาได้ไงแต่มันก็จะได้คู่ครองของคุณน่ะที่จะมาขอคุณแต่งงานแบบสายฟ้าแลบหรือเดินทางมาหาคุณน่ะมาพร้อมกับการเปย์คุณ การเปย์และซื้อบ้านให้คุณด้วยนะเออมาเปย์และซื้อบ้านให้คุณคนที่เป็นคู่คุณอาจจะเป็นคนอดีตที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจก็ได้นะคะ <laughs> ก็ได้นะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคู่พรหมลิขิตคู่รักในอดีตชาติของคุณคู่ที่เคยเหวี่ยงพวกคุณออกไปให้เจอเจอแบบทดสอบอ่าแล้วก็เหวี่ยงกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะอือหือแน่นอนที่สุดคุณจะได้บางคนอาจจะได้แต่งงานแบบสายฟ้าแลบ บางคนอาจจะ ถูกลอตเตอรี่อะค่ะถูกลอตเตอรี่ อือแบบสายฟ้าแลบแบบสายฟ้าแลบเนี่ยรางวัลใหญ่ก็ได้นะคะรางวัลใหญ่ก็ได้อืม หรือไม่ก็รางวัลที่สองสามอะก็น่าจะได้แหละ เออแม่หมอก็อยากถูกเหมือนกันนะลอตเตอรี่ไอ้รางวัลสองสามนี่มันเป็นยังไงหรอไม่ต้องรางวัลที่หนึ่งก็ได้เนอะเออเอาแค่สองสามก็พออืม อุ้ยหกถ้วยนะคะ คนรักเก่าของคุณ คนรักเก่าของคุณที่เคยทำให้คุณเครียด เคยเคยทำให้คุณทุกข์ใจน่ะ ย้อนกลับมานะคะ ไม่ต้องห่วงย้อนกลับมาขอคุณแต่งงานโอ้โหในเรื่องความรักมากมากในสิบห้าวันนี้นะ แน่นอนที่สุดคุณจะสุขสมหวังในเรื่องของความรัก คนรักของคุณนี้ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างวัยกับคุณอย่างสิ้นเชิงนะ คุณจะเข้าสู่รักแห่งความโรแมนติก โรแมนติกแบบ แบบเฮ้ยจากก่อนหน้านั้นมันทะเลาะกันอะอยู่ดีๆกลับเข้ามาอีกรอบนึงกลายเป็นรักที่หวานชื่นอะอืม ประมาณนี้เลยนะ ว้าว มีอะไรเพิ่มเติมอีกนิดนึงไหม King of Swords King of Cups นะคะ โอ้ คุณกับเขาเนี่ย สามารถที่จะสื่อสารทางโทรจิตกันได้นะคะ บางคนทำธุรกิจ Import Export นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน กลับมาที่สามดาบกับห้าไม้เท้านะคะ แน่นอนที่สุดเขาว่าปัญหาใดๆของคุณ ถ้ามันเกิดขึ้นนะคะ ให้คุณอยู่นิ่งๆ สวดมนต์แผ่เมตตานะคะ แค่นั้นพอ เอ่อ เจ้ากรรมนายเวรจะหลุดพ้นและปัญหามันจะคลี่คลายไปเองได้นะคะ อือฮึ ใครที่อยากจะบรรลุธรรมได้นะ ได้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 โสดาบัน ได้โสดาบันนะ เพราะว่ามันไม่มีไพ่ตัวอื่นขึ้นที่มากกว่าโสดาบันเนาะ อือฮึ โอเค แน่นอนที่สุดอ่ะ ไพ่ใบสุดท้ายที่จะเปิดวันนี้ก็คือ อะไรจะเกิดกับคุณแบบสายฟ้าแลบ คุณจะได้เป็นเศรษฐีนี สุขสมบูรณ์ในทุกด้าน การงานการเงินความรัก คุณผู้ชายก็จะได้นารีอุปถัมภ์ที่เป็นเศรษฐีนีเข้ามาในชีวิต สรุปว่าเป็นเศรษฐีนี โอเคเนาะ สิ่งที่จะเกิดกับคุณแบบสายฟ้าแลบนะคะ เตรียมพร้อมเป็นเศรษฐีนีกันเถอะ โอเคค่ะ อ่ะ ก็ยิ้มรับพลังงานหน้าไพ่กันไปได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ